ไม่สูงค่ะพี่น้องๆปีเฮาเขาตั้งเสียงค่ะเมื่อในปางเงตีเฮ็ดเหนไก่ปิงเล กินกับข้าวเหนียวตากกังในเจ้า ตั้งเฮ็ดก็มันก็อำหยาบ กินก็หวาน ลูกหวานก็เจอกุนเฒ่าก็กินหวานกบในเล่มาเพ่แมงบันพี่น้องๆปีฮาวเขาตั้งเซงค่ะนอเนื้อไก่อันไหนมันเป็นเนื้อไก่สีพีค่ะเนื้อไก่สีพีในเนื้อมันหนุ่มค่ะอ๋อผู้เฮาที่เฮ็ดกินไก่ปิ้งไก่จีจะไหนได้ลูเอาเนื้อไก่สีพีเฮ็ดในมันหลีค่ะอ๋อก็ปูว่าเนื้อมันหนุ่มค่ะเนาะเนื้อไก่อันเฮาซื้อที่กาดมาในมันล้างน้ำเฮอันตั้งก่อนค่ะปอยาวไหนก็เอาเกลือใส่ปันเหยาวก็นวดนวดนวดเหยาวก็เอาน้ำล้างขึ้นแทงแทงเป็นสี่ห้าปอคันนาปอเฮาเฮ็ดปันจังไหนแต่แค้วมันก็เตอันเมียวนั่นนาเพราะว่าล้างน้ำยาวใส่หมดยาวไหนก็เอาเกลือเหตั้งน้ำปลาผองใส่อีกนึงน้ำปลาผองก็อย่าไปพอใส่น้ำคันนาปอยาวก็ผองผักจีเหตั้งผองพริกปอมใส่จ้อมกันเหก็หลุไลนดนดหึงหึงให้โป้เข้าตีในเนื้อค่ะนาป้อยาวก็หลุไลนับไว้หึงหึงมอกาหนึ่งนาลีค่ะอ๋อปุ่มใจก็หนึ่งคืนแค้นหลีค่ะยาวก็เอาเนื้อไก่มาคับใส่ตีในหม้อปิ้งค่ะนาหม้อปิ้งอันไหนแต่มันหลีเต้ๆค่ะอ๋อน้ำมันมันซ้ำมันตกกว่าดีตั้งไตเหเนื้อก็ซ้ำมันสุกเพ่งกันหลีอ้อข้าวยำเนี่ยก็เฮาตั้งดีฝาหม้อนั่นค่ะอ๋อเฮาใครเอาข้าวยำจื้อหือเนี่ยก็เฮาตั้งไว้เหก็เอาตีตียิบมือนั่นติ๊กลงหัวมันยาวค่ะหลีเต้ๆค่ะอ๋อกำนึงก็มันก็แห้งกว่าเฮสุกก็สุกเพ่งกันเฮหอมก็หอมอ๋อยาวก็เฮาก็อำไลคำหยอนั่นก็แค้นหลีหนายเอาค่ะกุนก็สักษาเต้ๆค่ะเนื้อไก่อันไหนก็ปลาเงดีปิงแทงมิวหนึ่งอันไหนซ้ำปิงตีโมไพฐานในแลมันกูมันมีเหนียวมีก้อนในแลออกมาปิงดีตั้งนอกเฮิรนค่ะอ๋ออันไหนก็มันก็กินหวานเป็นมิ้วหนึ่งค่ะนะมันหอมไอกวนก็มันก็กินหวานอยู่เป็นมิ้วหนึ่งค่ะอ๋ออันไหนก็หลีอะค่ะอ๋อเป็นชื่อก็ยาวว่าเฮาเฮ็ดกินหังก้อยเฮาในกินก็หวานเฮเงินก็สักสายหลีเต้ๆค่ะอ๋อกอบในเล่มาเพ่เมียงปันพี่น้องๆปีฮาวขาวตั้งเซงค่ะนออ๋อคันลืมลาดความอยู่นึงค่ะนะมือปิ้งไก่อยู่จังไหนในหลุดตั้งไว้หม้อข้าวเหนียวจ้อมกันค่ะอ๋อเพราะว่าไก่สุกก็ข้าวเหนียวก็สุกจ้อมกับเหนียวค่ะมันเหลียวในสุกจ้อมกันตั้งเซงโมเดลและมามากินข้าวจ้อมกันค่ะยินหลียินโซมซ้อมผู้ตุ้ยปานเอ็นปานแห้งกูโกกูกวนค่ะปีน้องๆปีเฮาขาวตังเสียงให้ปัวอยู่ลีเกนหวานก็เย็นคำสาอนายกายให้มีเสกามกว่าไลมาไลเสอมว่าให้ปัวหลอดเพเขียนเสกามยาวก็ให้ปัวมีเงินมีคำเต็มหอเต็มเฮินกูก็กูกวนเสกามติคานาไม่สูงค่ะ